เมื่อเช้ายายไปเก็บมะม่วงมา แล้วมันเปรี้ยวอ่ะ เออ ยายก็เลย บอกว่าอยากกิน มะม่วงน้ำปลาหวาน อย่ามาพูดตอนเที่ยงเที่ยงไง ซึ่งตอนนั้นเราไม่ว่างเราไม่ได้ทำให้ ยายก็เลยต้องทำกินเอง แล้วมันไม่อร่อยอ่ะ เออ เราเห็นใจก็เลยเดี๋ยวว่าโอเคเดี๋ยวทำให้ เพราะว่าตอนนี้ว่างแล้ว ก็เลยคิดว่าถ่ายวิดีโอด้วยดีกว่า นะคะ เพื่อเป็นการ present ให้แม่กับน้าได้เห็นเหมือนเดิมนะคะ ว่าคุณคุณยายนะคะ อยากทานน้ำปลาหวาน และอีฉันก็ทำให้ น่ารักใช่ไหมล่ะคะ เออ นี่ ดูดิ ไหนโชว์กุ้งแห้งก่อน กุ้งแห้งตัวใหญ่มากเลยอะแม่ซื้อมาให้ เหมือนแม่เตรียมวัตถุดิบ ทุกอย่างไว้แล้ว ไว้สำหรับทำน้ำปลาหวาน เพราะว่ามันเป็นหน้ามะม่วงใช่ปะช่วงนี้ แม่ทำให้ยายกินไปหลายรอบแล้ว แต่เมื่อกี้ยายบอกว่า ยังไม่ได้กินมะม่วงน้ำปลาหวานเลยอะ <laughs> เหมือนแบบไม่ได้กินนานแล้วอะไรเงี้ย ยาย อาทิตย์ที่แล้วแม่เพิ่งทำให้กิน <laughs> ยายจำไม่ได้แล้ว กุ้งเนี่ยเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ยายกินได้ เพราะว่ามันไม่มีเลือด แล้วมันก็ไม่เหม็นคาวใช่ไหม ปูอะไรเงี้ยก็กินได้เหมือนกัน เราก็เลยสามารถใส่กุ้งแห้งได้ คือที่มาของการไม่กินเนื้อสัตว์ของยายนี่ก็คือ เนื่องจากว่ายายกินเจ ตอนนั้นน่าจะอายุประมาณแบบหกสิบแล้วมั้ง กินเจประมาณแบบเกือบเป็นเดือนอะทวดเพิ่งเสียไปไม่รู้กี่ ไม่กี่ปีเท่าไหร่มั้งเหมือนอยากทำบุญให้ทวดอะไรประมาณเนี้ย เออ ก็เลยแบบไม่กินเนื้อสัตว์ แล้วทีนี้ก็จูนกลับไม่ติดจ้ะ <laughs> กลับมากินเนื้อสัตว์ไม่ได้เพราะว่ากลายเป็นเหม็นคาวไปเลย ฟูแล้วอะ แต่ก็ยังไม่ทั้งหมดหรอกแต่ว่า พอแค่นี้แหละ ที่เหลือก็เคี้ยวเอา การหั่นพริกคือการทรมานตัวเอง คือ เราร้อนมือมากเวลาหั่นพริกอะไม่รู้ว่าเป็นกันทุกคนหรือเปล่า คือ มันแบบแสบร้อน พริกสดอะเอาไว้ใส่ให้ตัวเองกับพ่อกิน เพราะว่ายายกินพริกแห้งก็พอ เอาไม่ใส่เยอะ เพราะว่ายายกินเผ็ดไม่ได้ พริกนี่ก็ปลูกเองด้วย ใครปลูกไว้ไม่รู้ ยายปลูกไว้มั้ง ยายเป็นคนแบบทำสวนทุกอย่างในบ้าน ไม่ช่วยด้วย นี่อุตส่าห์ทำเล็บสวยเยินหมดแล้ว อันจริงมันเป็นสติกเกอร์เว้ย เนี่ยแล้วมันลอกไปเยอะละ น่ารักปะ น่ารัก เวลาที่ถามว่าสวยไหมน่ารักไหมอะไรเงี้ย คือมีคำตอบให้ตัวเองในใจแล้วแหละ ถามไม่งั้น โอเค เดี๋ยวจะมาเคี่ยวน้ำตาลแล้วก็น้ำปลากันนะคะ น้ำตาลเราใช้น้ำตาลแบบเนี้ย ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าน้ำตาลอะไร แต่คือแบบอร่อยมาก คือเคยเอามาทำน้ำกะทิอะโวคาโดโคตรอร่อย คือมีกะทิ มีน้ำตาลอันนี้ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วก็ไปราดบนอะโวคาโด เหมือนน้ำกะทิแตงไทยอะแต่ว่าแตงไทยเราว่ามันไม่อร่อย มันจะแบบ จืดๆไปเลยอะแต่ว่าอะโวคาโดมันนัวไง คือมันแบบดีมาก เดี๋ยววันหลัง ถ้าได้อะโวคาโดมาเดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า ไม่จริงๆก็คืออยากกินให้ดู คือแบบมันดีมากเลยน้ำตาลคือแบบดีมาก น้ำตาลหอมมาก เฮ้ยดูลูกนี้ดิ สีแบบพีชมากเลยอะ เหมือนมะม่วงส่วนใหญ่อะเกือบจะสุกแล้วอะซึ่งเราชอบมากเลยมะม่วงเปรี้ยวที่มันกำลังจะสุกแล้ว เพราะว่ามันจะแบบเปรี้ยวๆหวานๆ แต่ว่าในการที่จะกินกับน้ำปลาหวานมันควรจะแบบดิบๆหน่อย เนี่ยเราเพิ่งเคยได้ใช้ที่ปอกผลไม้แบบนี้เว้ยทรงเนี้ย มันดีมากเลยอะทุกคน <laughs> เพิ่งรู้คนอื่นเขาอาจจะรู้กันมานานแล้ว <laughs> มันก็ดูไม่ใช่อะไรที่ใหม่ แต่ว่าที่บ้านปกติจะใช้แบบไอ้อันส้มๆอ่ะ เออ ซึ่งอันเนี้ยดีกว่ากันเยอะเลยอ่ะ มันแบบสะดวกมาก เผื่อว่ามีใครที่ยังไม่รู้นะคะ ไปลองซื้อกันนะคะเพื่อนๆ มันมันมันปอกง่ายกว่าแบบสีส้มเยอะมาก อุ๊ยอุ๊ยโอ้ มันสุกอ่ะ สุกเกินไป อืม อร่อย แต่ว่าสุกแล้วฝาดแล้ว แต่เมื่อเช้ายายไปสอยมะม่วงยังไงก็ไม่รู้ด้วย ไปคนเดียว แข็งแรงจัดอะ ยายเราจะแปดสิบแล้วนะ เจ็ดสิบแบบปลายๆแล้วอะ คือถ้าไม่ได้กลับมาอยู่บ้านรอบเนี้ย ก็ไม่รู้เลยว่ายายอะแก่ขนาดนี้แล้วอะ ยายแบบค่อนข้างที่จะหลงลืมเยอะมาก แต่ดูจากลักษณะภายนอกก็คือแข็งแรงอะไรปกติอะนะ ลูกไหนคือลูกที่ใช่อะ ลุ้น แข็ง เออ น่าจะได้ สุกเกินไป อร่อยในฐานะมะม่วงสุก แต่กินกับน้ำปลาหวานไม่ได้อะ อร่อยอ่ะ เนี่ย พอการที่เป็นคนต่างจังหวัดที่ ได้กินเอ่อผลไม้หรืออะไรที่แบบเก็บเองได้แล้วก็ อร่อยแบบเนี้ย ถ้าไปเจอมะม่วงบ่มแก๊สอะคือโกรธมาก เฮ้ยโทรอะไรนักวะอีดิว ดิวกูกำลังอัดคลิปเลยพอดีว่ากูทำน้ำปลาหวานให้ยาย
แล้ว
มึงใช่แล้วมึงจะได้อยู่ในคลิปกู ในวิดีโอนี้
เอาหรอสวัสดีทุกคนด้วย
และสิ่งนี้คือดิวค่ะ
ดีมัด
ดีหรอ
ดีเลย
เย้ จะได้บอกเพื่อนคนอื่นๆว่าให้แก้ด้วยกัน
อร่อย
การแช่ตู้เย็น นี่ทุกคนคือที่เราไม่มั่นใจใน ความคุกกี้ของเราเมื่อไปถึงมือเพื่อนแล้วใช่ไหม พอดีมันถึงมือดิวก่อนเป็นคนแรก และดิวเอาไปแช่ตู้เย็น แล้วก็บอกว่าดีเลย จากที่เละๆ เพราะว่ามันช็อกโกแลตมันเยอะแล้วมันมิวมากเลย เออ
อืมดี
เดี๋ยวจะไปบอกเพื่อนทุกคนให้แช่ตู้เย็น
ดี อร่อยมัดอร่อย
อืมได้ยินไหม
อืมอืม แต่มันก็ไม่ได้เหนียวมากนะคือกูคาดหวังว่ามันจะเหนียวกว่านี้อีกนิดนึงแหละแต่กูรู้สึกว่ามันก็โอเคแหละ
อ๋อเออเออ
ครับ กับซอฟต์เบรก
เออโอ้ยเขายังชั่วโล่งใจ ลูกนี้ก็จะสุกไปไหม
อร่อย อร่อยเลยนะเนี่ย
เอ้ย ดีใจค่ะคุณลูกค้า มึงมันสุกทุกลูกเลยอะ
อะไร อ๋อมึงก็เปลี่ยนเป็นน้ำน้ำมะม่วงปั่นไป
ไม่แต่กูทำน้ำปลาหวานไปแล้ว
ก็ใส่เข้าไปในน้ำมะม่วงปั่น ให้เป็นอาหารฟิวชั่น
อ๋ออย่างนี้ไหมทำเป็นสมูทตี้มะม่วงน้ำปลาหวาน
สมูทตี้มะม่วงน้ำปลาหวานใช่
เออ บันเจิด
เออ เป็นสมูทตี้
เออ สมูทตี้มะม่วงน้ำปลาหวาน โอเคดิว
รอติดตามคลิปต่อไปนะ
จ้า รอติดตามคลิปดิวเหมือนกันจ้า
โอเคเลย
<laughs> เราเริ่มเหนื่อยกับการกินเม็ดมะม่วงแล้วอะ แต่ คือเหมือนว่ามันเป็นธรรมเนียมถูกไหม กับเวลาที่เราแบบปอกมะม่วงสุก คนปอกก็ต้องกินเม็ด หรือว่ามันเป็นธรรมเนียมของเราคนเดียว ดูจากทรงแล้วเนี่ย ไม่มีแล้วล่ะมะม่วงดิบอะหมดไปละ เจอมะม่วงในตู้เย็น ไม่รู้ว่าเป็นมะม่วงมันหรือว่ามะม่วงเปรี้ยว ต้องลอง เฮ้ย เปรี้ยว เปรี้ยวมากด้วย ดีใจอ่ะ หลังจากปอกไปสามลูก มันต้องปอกแบบ เป็นชิ้นเป็นแบนอย่างนี้มันจะได้ตัก น้ำปลาหวานง่ายๆ น้ำปลาหวานเค็ม เราเจอมะม่วงที่ถูกต้องแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปให้ยายชิม นี่ค่ะให้ดู Final Look หน้าตาก็ดู ไม่ได้ผิดแผกจากน้ำปลาหวานทั่วไป แต่ว่ารสชาติก็คือเค็มไปหน่อย
อ้ำ
อ้ำ <laughs> เป็นไงอ่ะ
อร่อย
อร่อยเหรอ
มันเนื้ออะไรอ่ะ กุ้ง
กุ้งแห้ง
อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้ยายนางจะมาทาน มะม่วงน้ำปลาหวานให้ดูนะคะ อันนี้อันนี้ทานไม่ได้ค่ะ <laughs> ไม่ต้องมาเฝ้าเลยค่ะ คุณทานไม่ได้ค่ะ อือ อืม เค็ม ไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้นแกล้ง หนูต้องกินมะม่วงสุกหนูกินมะม่วงเปรี้ยวไม่ได้หรอกมันไม่อร่อย เอาไหม โอ้มันน่าสงสาร น่าสงสารจังเลย สวัสดีครับ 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 ทางนู้นด้วย กินได้ไหมเนี่ยอืม อืม อร่อยไหม พอแล้วนะ อุ๊ยไม่ได้ทิชชู่ จะกินทิชชู่ ล้างมือแล้วค่ะไม่ต้องมองเลยค่ะขอกลับทำหน้าที่ยายนางต่อ <laughs> อย่ามาทำหายใจแรง ได้ไหม นี่นะคะ <laughs> นักกินเขาต้องโชว์ยังไงกันบ้างวะ นี่ค่ะนี่ค่ะดูค่ะ นี่นะคะ อืม เค็ม